วิเคราะห์บอล by Ben10ล้มโต๊ะ Channel สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่การพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำวันอังคารที่ 14 กันยายน 2564 ครับระหว่างสิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนเซนิตครับ แข่งขันกันที่แสมฟอร์ดบริดจ์สเตเดียมเวลา 02:00 ตรงในค่ำคืนนี้นะครับและถ้าหากพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นครับมาดูสถิตินะครับช่วง 6 นัดหลังก่อนแล้วกันที่ฟอร์มของทั้งสองทีมเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง แต่ต้องบอกก่อนว่าพวกเขาเจอกันครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ โดยผลงานในลีกของเชลซีนะครับต้องบอกว่าโหดมากครับ ปีนี้พวกเขาลงเล่นไปแล้วทั้งหมด 4 เกม ชนะ 3 แล้วก็เสมอ 1 ครับ โดยเกมล่าสุดนี้เปิดบ้านถล่มเอาชนะแอสตันวิลล่าไป 3-0 เสมอกับลิเวอร์พูล 1-1 ครับ แล้วก็บุกไปตบอาร์เซนอลคาบ้าน 2-0 ครับ ก่อนที่เกมนัดเปิดสนามเนี่ยจะถล่ม พาเลซ3-0 ในส่วนของฝั่งผู้มาเยือนครับเซนิตก็ผลงานโหดมากครับ พวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับในช่วง 6 นัดหลัง โดยเฉพาะในเกมลีกครับเซนิตเก็บชัยชนะได้ถึง 4 นัดรวดแล้วก็เสมอ 2 ครับ โดย 2 เกมล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านถล่มอักสมาร์ทไป 3-1 ครับเฉือนมอสโก 1-0 เสมอ กับยูฟ่าแล้วก็เสมอกับมอสโก 1-1 เล่นในบ้านเฉือนคาสโซดา 3-2 ครับแล้วก็บุกไปตบลอสตอฟ 4-2 โปรแกรมนัดถัดไปครับ เชลซีจะเจอท็อตแนมฮอตสเปอร์ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับหรือว่าลอนดอนดาร์บี้ส่วนเซนิตเซนเตอร์สเบิร์กเนี่ยจะต้องไปเยือนคาซานนะครับในเกมถัดไปโอเค <coughs> มาดูกันต่อในเรื่องของข่าวบ้างแล้วกันนะครับ ไปกันที่ เชลซีก่อนนะครับนัดล่าสุดพวกเขาก็โชว์ผลงานได้อย่างสุดยอดเปิดบ้านถล่มแอสตันวิลล่าไป 3-0 โดยได้ประตูขึ้นนำนะครับจากคนคนนี้นั่นก็คือโรเมลู ลูคาคูต้องบอกว่านักเตะ คนนี้เนี่ยฟอร์มแรงมากๆนะแล้วก็น่าจะหยุดไม่อยู่แล้วตอนนี้แฟนบอลเชลซีน่าจะมีความสุขนะครับกับดีลนี้ต้องบอกว่าคุ้มจริงๆนะครับโทมัสทูเคิลเจอนะครับคนที่ เรียกได้ว่าเขารอมานานนะครับในเรื่องของกองหน้านะในส่วนอื่นๆนะครับโทมัสทูเคิลก็ยังออกมากล่าวชมนะครับในเรื่องของผู้รักษาประตูนัดล่าสุดครับแน่นอนว่า เมนดี้นั้นโชว์ฟอร์มดีสุดนะเซฟจังหวะสำคัญไม่งั้นเนี่ยเชลซีอาจจะโดนตีไข่แตกแล้วรูปเกมเนี่ยก็ไม่น่าจะจบ 3-0 แบบนี้นะครับเกมนั้นเนี่ยได้รับคำชมแล้วก็เรตติ้งเนี่ยดีมากๆสำหรับเมนดี้ในส่วนของฝั่งเอ็นโกโล กองเต้ครับเพิ่งจะคว้านะครับมิดฟิลด์ยอดเยี่ยมนะครับใน รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะว่าปีแล้วเนี่ยเชลซีพวกเขาคว้าแชมเปี้ยนลีกนะครับทำให้ ตอนนี้เนื้อหอมมันเอ็นโกโล กองเต้นะครับแต่เจ้าตัวก็ยืนยันแล้วว่าเขาจะอยู่กับเชลซีต่อไปนะครับในรายอื่นๆนะครับมาดูกันที่เซอร์จี้เซมาร์กนะครับหรือว่าเฮดโค้ชคนเก่งของเซนิต แน่นอนว่านัดล่าสุด 3-1 เนี่ยพวกเขาเอาชนะอักมัสกอตนี่มาได้โดยได้ประตูจากวันเดลนะครับแล้วก็มาคอมคนสุดท้ายนั่นก็คืออเล็กซานเดร์โยเรคินนะครับยิงกันคนละ1ประตูทำให้เซนิตเปิดบ้านถล่มเอาชนะคู่แข่งไปได้3-1ในรายของนะครับเซอร์จี้เซมาร์กเนี่ยก็ได้รับคำชมอยู่แล้วในเรื่องของผลงานการคุมทีมนะครับ ผลงานของเซนิตในลีกต้องบอกว่าดีมากๆแล้วก็แฟนบอลของเซนิตเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ดีใจแล้วก็มีความสุขนะอันนี้คือสิ่งที่สื่อของอังกฤษเขาเขียนกันไว้นะครับผลงานค่อนข้างดีมากแต่ว่าสิ่งที่เซนิตวันนี้เนี่ยพวกเขาจะไม่มีนะนั่นก็คือคารินโญ่ที่ย้ายไปอยู่กับ RB บากาติโนนะครับลีกของบราซิลเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ครับจะจัดตัวกันยังไงนะเพราะว่าดูจากเบื้องต้นแล้วเนี่ย เชลซีไม่มีปัญหาในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นบาดเจ็บนะครับโดยเฉพาะในรายของติโก้ซินวาก็จะกลับมายืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักได้แต่ว่าจะขาดแค่คนเดียวนั่นคือคริสเตียนพูลิซิกนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บในรายของมาติโอโควาซิกนะครับนัดล่าสุดที่วิ่งยิงประตูได้แล้วก็น่าจะ ได้ลงออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในส่วนซาอูนิเกสเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทูเคิลจะส่งลงหรือเปล่านะครับในรายการนี้เดี๋ยวต้องรอลุ้นอีกทีนึงแล้วกัน มาดูกันต่อในส่วนของนะครับ ชาดานอาร์มอัสมูนะครับนักเตะตัวเก่ง ที่เพิ่งจะยิงประตูไปทั้งหมด17ลูกนะครับในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยดูเหมือนว่าเขาเองก็มีข่าวที่จะย้ายมาค้าแข้งในลีกอังกฤษแต่ก็ยังไม่มีอะไรมากกว่านี้นะครับในส่วนของอาร์เตมนูซิบ้านะครับเพิ่งจะมีข่าวมาว่าเขาเนี่ยมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับเดี๋ยวจะต้องรอดูก่อนแล้วกันว่าวันนี้จะลงเล่นไหวหรือเปล่าแต่สิ่งที่ เซอร์จี้เซมาร์กจะต้องปวดหัวนั่นก็คือการที่จะไม่มีโมฮัมเหม็ดนะครับโอโดเยฟแล้วก็อีกคนหนึ่งคือดิมิทรีนะครับคิสเซคอฟสองคนนี้เนี่ยมีปัญหาการบาดเจ็บเดี๋ยวต้องดูว่าใครจะไหว ใช้คำว่าเข็นลงมาแล้วกันนะครับนี่คือสิ่งที่สื่อของอังกฤษเขาคาดการณ์กันไว้ในส่วนของลีกเลนนะครับแน่นอนว่าการฟันธงเขามองว่าวันนี้เนี่ยคู่นี้เนี่ยจะยิงกันเกิน 2.5 ขึ้นไปนะครับแทง 1,000 ได้อยู่ที่660 บาทนะครับขออภัยรวมทุนก็เป็น 1,660 ในส่วนของติมอร์ไวเนอร์นะครับคาดการณ์ว่าน่าจะได้ลงเล่นในเกมนี้นะเดี๋ยวต้องดูว่าทูเคิลเนี่ยจะส่งมาเป็น super sub หรือว่าจะส่งมาเป็นตัวจริงเลยอาจจะพักลูคาคูไว้เพื่อซัดกับ ทอตแนมฮอตสเปอร์ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเสาร์นี้นะครับมาดูกันต่อในส่วนของรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของฝั่งเชลซีครับพวกเขาจะมาในแผนนะครับ 3-4-2-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นเมนดี้เซนเตอร์ฮาล์ฟจะมีรูดิเกอร์นะครับคิตเทนเซนแล้วก็อาร์ตเฟลิโกเอตา ในแล้วก็วิงแบ็ก2คนนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นมาโกอลองโซทางขวาเป็นลิสเจมส์นะครับคู่ตรงกลางเป็นจอร์จินโยจะได้ยืนคู่กับโควาซิก3ประสานในแนวรุกครับจะมีไคฮาวเวิร์สนะครับเมสันเมาแล้วก็ลูคาคูนี่คือชุดใหญ่ นี่คือชุดใหญ่แบบแจ่มแมวแวววับของเชลซีนะวันนี้ไม่มีชื่อของตีโก้ซินวาอาจจะยังเช็คฟิตไม่ผ่านหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูทีนึงว่าเชลซีเนี่ยจะส่งเขาลงเป็นตัวจริงไหมนะครับในส่วนของเซนิตครับพวกเขามาในระบบ 4-4-2 ผู้รักษาประตูครับเป็นเคอร์ชาคอฟนะครับเซนเตอร์ฮาฟมีดิยานลอฟเลนยืนคู่กับ รากิสกี้นะครับทางซ้ายมีซานโตสทางขวามีคูลาเวฟคู่ตรงกลางจะเป็นนะครับคุสเยฟยืนคู่กับบาริออสทางซ้ายมีเวนเดลทางขวามีมาคอมและหน้าคู่จะเป็นดูซิบ้านะครับมีรายชื่อเป็นตัวจริงและส่วนอีกคนนึงก็จะเป็นโมฮัมเหม็ดอาสมูนะครับโอเคมาดูตำแหน่งต่อตำแหน่งแน่นอนว่าผมไม่รู้จักหรอกนะครับเคชาคอฟเนี่ยแต่ว่าผู้รักษาประตูอย่างเมนดี้เนี่ยผมรู้จักแล้วผมรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยเมนดี้เขากำลังอยู่ในฟอร์มที่ มั่นอกมั่นใจนะแล้วเล่นในบ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกม ในศึกฟุตบอล UCL เนี่ยพวกเขาเป็นแชมป์เก่าภาษีของแชมป์หรือว่าราศีเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีของแชมป์เนี่ยมันดูข่มกว่าจริงๆนะครับแล้วก็เรื่องของฟอร์มการเล่นผมมองว่าวันนี้ผู้รักษาประตูเนี่ย เมนดี้น่าจะเล่นง่ายแล้วก็เล่นสบายในส่วนของเกมรับครับเชลซีจะมีลูดิเกอร์คิตเทนเซนแล้วก็อาร์เฟลิโกเอต้าตรงนี้ถามว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่าเซอร์ไพรส์ไหมก็ไม่มีนะครับตรงที่ว่าทั้ง3คนก็เล่นได้ดีอยู่แล้วแต่ที่เพิ่มเติมเข้ามานั่นคือลีชเจมแล้วก็มาโกลองโซได้ลงเล่นพร้อมกันแล้วผมมองแบบนี้นะว่าลีชเจมกับอาร์เฟลิโกเอต้าเนี่ยพอถอยอาร์เฟลิโกเอต้าลงไปเล่นเป็นเซนเตอร์3ตัวเนี่ยกลายเป็นว่า ริมเส้นฝั่งขวาของเชลซีจะแข็งแกร่งมากเนื่องจากลีชเจมมีความเร็วและจะเติมเกมได้อย่างสนุกนั่นหมายความว่า อาฟริโกเอต้าอาจจะสั่งให้เจมนะครับรุ่นน้องเนี่ยเติมเกมไปเลยเต็มที่ไม่ต้องสนใจเกมรับทำให้พวกเขาเนี่ยมีตัวเลือกแนวรุกที่ค่อนข้างหลากหลายในส่วนของ แผงรับแผงหลังของเซนิต4ตัวเนี่ยลอฟเลนแล้วก็ลาคิฟกี้กับซานโตสแล้วก็คูลาเวฟผมมองว่าวันนี้ลอฟเลนกับ ลาฟคิสกี้เนี่ยสองคนนี้จะต้องเจอกับลูคาคูทั้งเกมแน่นอนแล้วจะเอาอยู่ไหมนะครับลอฟเลนเนี่ยคือ มีปัญหาตั้งแต่เล่นฟุตบอลยูโรแล้วนะค่อนข้างที่จะโฉงฉางแล้วก็เตะตัดฟาวล์แบบลูกที่ไม่น่าเสียก็เสียดังนั้นผมมองว่าวันนี้ ตำแหน่งคู่เซนเตอร์อาจจะเหนื่อยหน่อยสำหรับเซนิตนะครับแม้ว่าจะฟอร์มดีก็ตามในส่วนของวิงแบ็กแน่นอนว่าคาราเวฟกับซานโตสจะต้องดวลกับเจมส์แล้วก็มาโกลองโซ่ทั้งเกมแน่นอนแต่ก็ยังมองว่าวันนี้พวกเขาน่าจะเหนือกว่าสิ่งที่เจมส์กับมาโกลองโซ่ต้องระวังนั่นคือมาคอมแล้วก็เวนเดล2คนนี้มีความเร็วอยู่แล้วแต่ถ้าเกมตรงกลางจอร์จินโญ่กับโควาซิกเอาอยู่นะครับคุสเยฟกับบาริออสทำเกมไม่ได้ริมเส้นของเซนิตก็จะ drop ลงไปนี่คือสิ่งที่เซนิตเขาเก่งอยู่แล้วในเรื่องของเกมวิงแบ็ก เซนิตจัด 4-4-2 นะครับเซอร์จิเซมาร์กเก่งในเรื่องของบอล control แล้วก็เก่งในเรื่องของ ลูก tap in ดังนั้นเกมวันนี้เนี่ย ดิซิบ้าจะเป็นเป้าหลักแน่นอนในเรื่องของลูกกลางอากาศนะครับแต่ มูฮัมเหม็ดอัสมูเนี่ยจะเก่งในเรื่องของเลี้ยงกินตัวผมเลยมองว่าวันนี้ถ้าตรงกลางของเซนิตโดนปิดหมดจากเชลซีเนี่ยเขาจะเล่นยากและกองหน้าก็จะรู้สึกเหงาแล้วทีนี้ริมเส้นมาคอม กับเวนเดลจะผ่านมาก็ลองโซ่กับลิเจมยังไงนะครับการมาเยือนในสแตมฟอร์ดบริดจ์ไม่ได้เล่นง่ายอย่างนั้นนะครับหลายๆทีมที่มาเยือนเนี่ยโดนอย่างต่ำ 3-4 ลูกแล้ววันนี้มาเยือนแชมป์เก่าผมเลยมองว่าทุกตำแหน่งของเชลซีน่าจะดูดีกว่าเซนิตค่อนตัวเลยก็ว่าได้นะครับในส่วนของ ตำแหน่งกองหน้า ใครคมกว่าถ้าถามว่าใครคมกว่าผมต้องตอบว่าลูกาคูน่าจะคมกว่าอยู่แล้วแล้ว rate ที่เปิดออกมานะครับ เชลซีเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ 1.5 คือถ้าเอาแบบไม่ลำเอียงแล้วมองเป็นกลางด้วยฟอร์มการเล่นนะครับแล้วก็ด้วยเรื่องของ skill play ชื่อชั้นนักเตะวันนี้เชลซียังดูเหนือกว่าเซนิตเสียด้วยซ้ำการที่เชลซีอยู่ร่วมกลุ่มกับจูเวนตุสการเก็บ3แต้มแรกในบ้าน กับแชมป์เก่าแบบเนี้ยผมรู้สึกว่า พวกเขาน่าจะเน้นเป็นพิเศษแม้ว่าจะมีเกมใหญ่อย่าง ต้องไปสเปอร์รออยู่แต่ก็คิดว่าทูเคิลเองก็คงจะไม่พลาดแล้วก็ไม่ประมาทวันนี้ผมเลยเลือกเชียร์ไปที่เชลซีนะครับ คือยังไงก็มองว่าลูกแรกเนี่ย น่าจะมาแล้วก็2 3 4 ผมมองถึงว่าเชลซีเนี่ยยิงทะลุไปถึง4เลยแล้วกันนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอฟันธงไว้ที่เชลซีดีต่อใจนะครับขอฝากเอาไว้1ตัวแล้วกันวันนี้เหนือกว่าจริงๆนะครับแล้วก็ไม่มีเหตุผลเลยที่ให้ต้องลองเชลซีและยังคงเป็นทีมทำเงินอยู่ในช่วงระยะเวลาหลังๆนี้นะครับสุดท้ายนี้ครับถ้าหากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทีมงานเบนเทนล้มโต๊ะด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้าและใครที่อยากจะเข้ากลุ่มนะครับก็กดติดตามนะครับที่ช่อง YouTube คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับส่วนคู่แมนยูเนี่ยผมปล่อยไปแล้วนะครับคลิปแรกยังไงก็ฝากติดตามด้วยคืนนี้เวลาตี 2ตรงเชลซีจะเปิดบ้านรับการเยือนเซนิตในส่วนอื่นครับถ้าคุณต้องการที่จะเข้ากลุ่ม LINE นะครับก็ add ไลน์มาได้ที่ @wkball นะครับหรือว่า @วิเคราะห์บอลนั่นเองนะครับคุณจะได้รับทีเด็ดบอลเต็งแล้วก็บอลเจ็บฟรีทุกวันแน่นอนจากผมทีมงาน เบนเทนล้มโต๊ะนะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้าขอให้ทุกท่านที่แทงเชลซีโชคดีเฮงๆรวยๆครับ